โอเค คือ บ้าน ได้บ้านกินข้าวใหม่แล้วนกที่นี้ คุณปู่โอ้คุณลุงใจใจดีมาทำให้
Very rough.
ครับทำให้นะ ทำให้ โอเค look better. เนี่ยบ้านอันเก่า กับ บ้านอันเก่าออกทิ้งไปแล้วเก่าแก่ นานแล้วไม่มีใครมาอยู่ไม่มีใครมาอาศัยอยู่ไม่มีใครมากินตรงนี้ก็เลย ถือโอกาสทำใหม่ดีกว่าเนาะดูสิ ได้ได้ถาดใหม่ได้ที่ที่กินใหม่ของเขาแล้ว อ่ะน้องๆนกป่าก็สะดวกกันมีมีที่สองมีสองที่ครับที่หนึ่งตรงนี้ตรงใหม่ ก็ที่เก่าก็นี่แหละยัง ผุๆพังๆอยู่นี่ นี่ที่เก่า แล้วก็มีที่ห้อยอันหนึ่ง ท่านี้ก็น้องๆก็ happy แล้วเนาะ ให้กินไปแล้วเมื่อกี้สองสองรอบเมื่อเช้านี่หายไปไปกันหมดละ ทางพื้นก็เต็มไปหมดตอนนี้ นะทั้งคนทั้งนกอยู่กันเนี่ย ครับตรงนี้ก็ลุงก็ทำสวนใหม่ครับสวนแห่งใหม่ นี่เอา Birds Paradise ลง แล้วก็ดอกไม้อะไรกำลังลงตรงนี้ ครับ รอสักพักนะ ดอกเคเมเลียครับเคเมเลียกำลังบานกำลังสะพรั่งไปแล้วตอนนี้ หลากหลายพันธุ์ หลายสีครับในสวนหลังบ้านครับเยอะแยะเลยตอนนี้ Which one? Uh, no, which one? Pond. No. Pond. Same here.
อือฮึ
Mm. Be easier doing it that way. Oh, twenty-five. Mm. Might have to get a, well, have to get some nails in it. I'll have to do it this way.
ครับคุณลุงใจดีเพื่อนของลุงเองครับเขาเพิ่งสร้างบ้านใหม่ให้นกกระตั้วเนาะสร้างบ้าน อ่ากินข้าวครับบ้านอ่าที่เขากินข้าวนั่นเองมีสองที่เออตอนตอนนี้ เมื่อก่อนมันที่เดียวเนาะที่เดียวแล้วทีนี้กำลังจะพังอยู่เหมือนกันเขาก็รี renovate ให้ ทำให้ใหม่ไงหลังหลังที่สองก็ทำให้เมื่อวานวันนั้นแหละ ที่ตอนนี้ ให้ลุงก็ลองใส่อาหารดูที่ ก็เริ่มน้องเขากินกันไหม นี่เขาทำให้อย่างใหม่เลยนะคุณลุงใจดีพระเจ้า อย่าร้องมากนักอย่าร้องมากนักเดี๋ยวเขาก็มากิน นกกอซิล่าครับพันกอซิล่า ที่เบ้าตากลมๆนั่นแหละเนี่ยก็ลงมาเนี่ยก็ลงมา เนี่ยตรงนี้ก็ดีเจทำให้อย่างดีเลย เมื่อก่อนกำลังผุพังตอนนี้ทำให้แบบ แข็งแรง ไม้ก็ใหม่ อะไรก็ใหม่หมดเลยดีสิ น้องๆได้บ้านสองหลังแล้วตอนนี้ อ่ะตรงนี้ก็ ให้หน่อยหนึ่งเพราะนกแก้วชอบมากินตรงนี้ครับ ที่แขวนเนี่ย ลงมาลงมา เดี๋ยว ตัวอื่นก็ได้กินด้วยนะลงพื้นซะหน่อยนะ ตัวที่มากินกับเขาไม่ทันไม่ได้ก็ กินอยู่ข้างล่าง กินพร้อมหน้าพร้อมตากันในหลายตัว พัน กอซิล่า ลงมาแล้วกอซิล่าท้องสีส้มๆนะ กับตัวผสมกัน ชอบกินบนพื้นนะพระเจ้าเนี่ยบนพื้นกัน ลุงเอาใส่บนบ้านอุตสาห์บ้านสร้างให้ใหม่กันไม่ยอมกินบนบ้านกันนะ นี่ มีกินอยู่ตัวหนึ่ง กอซิล่าคู่นี้มาใหม่เนี่ยไม่เคยไม่เคยเห็นท้องสีสีสีส้มๆเนี่ย มาใหม่นะ มาใหม่มาใหม่ สมาชิกใหม่ นี่บนบ้าน เห็นกินอยู่ตัวเดียว ชอบกินบนพื้นนะ นี่ รุ่นเก่ารุ่นใหม่มาปนกันนี่กอซิกอซิล่าอะไรนี่ ท้องส้มก็มี เออมาใหม่สมาชิกใหม่ ตัวเขาจะตัวเล็กๆนะตัวเล็กกว่า กับตัว กับตัวตัวใหญ่กว่า ตัวนี้ ตัวเล็กกว่าแล้วก็ตากลมๆนกเค้าแมว เป็นบ้านใหม่แล้วนั่น <laughs> แย่งกันบนบ้านบ้านใหม่ละเออบ้านใหม่สร้างให้นู้นแล้วก็บ้านหลังที่สองก็เขาก็รีรีโนเวทให้ ไปสร้างบ้านใหม่ให้ไปเข้ากินบนบ้านใหม่ไป ตรงพื้นนี่ชอบกินกันดีกีกันกินกันดีจริงๆเลย ให้มานิดเดียว โอ้ยน้ำกับน้ำหมอกหยดหยดใส่หัว <laughs> อากาศเย็นๆตอนเช้าๆนะครับประมาณ สามสี่ องศานะน้ำแข็งเกาะบนตามต้นไม้เรายืนอยู่ใต้ต้นไม้นี้มันได้เลยนะ หล่นใส่คอนี่เป็นเป็นน้ำแข็งไปเลย บ้านใหม่ที่เพื่อนเขาสร้างให้อย่างดีเลยพวกเจ้ามากิน บ่เห็นกินบนบ้านบ้านบ้านใหม่กันนะ เต็มพื้นเต็มไปหมดเลย เออขึ้นไปกินกินให้หน่อย เออ อากาศแจ่มแล้วครับ เริ่มอุ่นขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว พันธุ์กอซิล่ากำลังเริ่ม มาติดบ้านลุงแล้วตอนนี้ เริ่มมาเรื่อยๆแล้วทีละหลายหลายตัว เมื่อก่อนมีคู่เดียว เริ่มมาแย่ง เจ้ากระตั้วกินแล้ว เดี๋ยวใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาทีละหน่อย มีบ้านสองหลังครับ สองหลังให้กินกันแล้วที่นี่พวกเจ้า <laughs> เพื่อนลุงเองครับเพื่อนลุงใจใจดี ใจสร้างให้เลย โดยไม่คิดอะไรด้วย ทีนี้กินกันพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะพวกเจ้า ทีนี้ เหมือนนกเขาแมวเลยนะตากลมๆ เสียดายหงอนมาขึ้นมาเนาะ ไปแล้วกันละ อ่าโอเคนะครับลุงก็ถ่ายทำให้ชมตรงนี้ก่อนเนาะ ขออนุญาตเข้าบ้านก่อนนะครับผมงานทั้งวันเยอะแยะรอไปหมดเลย ก็ทำสวนหลังบ้านต่อย้ายต้นไม้ขุดต้นไม้ตามภาษาลุง <laughs> ก่อนจะออกไปทำงานช่วงบ่ายๆครับเป็นพานโรงโรงที่โรงเรียน ขอบคุณนะครับติดตามกันเนาะฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงนั้นนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ.